ออนิวฉลามบก 3,000 เทาเฟอร์รารี่ฟรีดาวผ่อน 6,000 กับปี 2022 เลขไมล์ 2,000 โลครับผม รถคันนี้ไม่ต้องบอกว่าเกิดอุบัติเหตุมาหรือเปล่า ไม่ใช่ รถคันนี้เป็นรถยึดมา ลูกค้าคืนรถมานะ กับเลขไมล์ 2,000 โล รถโคตรสวยเลย จัดทรงลงล้อแม็กใหม่ยางใหม่ให้นะ1ชุด เลขไมล์เพียงแค่ 2,000 โล หัวนงหัวน็อตการันตีเลย รถโคตรเดิมนะ เดี๋ยวถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่นะ เพราะว่าตอนออกมาแน่นอนเลยว่าไม่ได้ถ่ายน้ำมันเครื่องมาแน่นอน ดูห้องเครื่อง ฟรีดาวฟรีจองบัตรไปเดียวผ่อน 6,000 ครับ ดูห้องเครื่อง เครื่องเดิมหมดครับผม หัวนงหัวน็อตร่องแก้ม เสี่ยยะการันตีเลย รถสวยมาก ปีแรกผ่อน 6,000 หลังจากนั้นผ่อนหมื่นเดียว บัตรไปเดียวเสี่ยยะ